เวลาที่เรารู้สึกว่าเราหลงทางในด้านความรักอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องกลับมาสร้างเป้าหมาย ไม่มีอะไรนะคะที่มันสายไปหรือช้าไปกับการเริ่มต้นใหม่ สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่อยากจะให้ทุกคนกลับเข้ามาเคลียร์ตัวเองคือ1นะคะ เขียนความคิดออกมาก่อนเลย เราจะต้องดีท็อกซ์ความคิดบางอย่างในตัวเอง เขียนความคิดออกมาก่อนเลยค่ะว่า ไอ้ความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวของเราเนี่ยมันเป็นความคิดชนิดไหน นะคะ เวลาที่เราไปเจอความรัก เวลาที่เราไปเห็นคนรักคู่อื่นๆ อะไรที่เราคิด เวลาที่เราไปเห็นสิ่งนั้น เวลาที่เราไปเห็นร้านอาหารเก่าๆ เวลาที่เราไปเห็นข้อความเก่าๆ ให้เราเขียน จากความคิดถอดรหัสความคิดออกมาว่า เราคิดไหมว่าเราไม่ดีพอ เราคิดไหมว่าเราไม่สวย เราคิดไหมว่าเราเป็นคนขี้บ่น เราคิดไหมว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความคิดของเราให้เขียนออกมานะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเทิร์นตัวเองได้ว่า อ้าว ถ้าฉันไม่สวย แล้วฉันจะทำยังไงที่ฉันจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ มันก็จะเป็นความคิดที่ว่าถ้าฉันรู้สึกดีกับตัวเองได้ แล้วฉันรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น ฉันก็ต้องมีการขัดตัวมากขึ้นไหม ฉันก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อให้หุ่นมันเฟิร์มมากขึ้นหรือเปล่า ฉันก็ต้องเพิ่มกินอาหารลดลงหรือเปล่า หรือฉันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนการแต่งกายใหม่ เมื่อฉันมีสิ่งนี้แล้วฉันถึงจะมีความมั่นใจ แล้วสิ่งนี้เองอะค่ะ เมื่อเราเห็นปัญหาจากความคิดที่มันเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา เราเอาออกมาใส่กระดาษ แล้วหลังจากนั้นให้กลับมาเทิร์นความหมายใหม่ว่าไอ้ความคิดนั้นน่ะมันมีประโยชน์อะไรกับฉัน เพราะว่าเราจะไม่เอาความคิดแบบนั้นนะคะเข้ามาตอกย้ำว่าฉันไม่มีค่าอีกต่อไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเทิร์นแล้วค่ะ เราเทิร์นสิ่งที่เรารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย มันเป็นสิ่งที่ฉันเนี่ย โทษตัวเองว่ากับการที่เขาทิ้งฉันไปอ่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่มีค่า แต่จริงๆแล้วอ่ะ เฮ้ย ฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะเลยอ่ะ แล้วนี่คือการที่เราจะมาตั้งเป้าหมายกันแล้วว่า โอเค หลังจากนี้แล้วฉันต้องการอะไรให้กับตัวเอง มันคือการที่เราเนี่ยกำลังดีท็อกซ์ความรักที่แย่ๆออกนะคะ เพื่อการที่เราจะสร้างแพทเทิร์นความรักดีๆให้กับตัวเราใหม่